อ่ะทุกคนนะฮะวันนี้นะครับจะมาพูดถึงไอ้ปืนสามกระบอกนะครับว่าถ้าเราได้ปืนมาเนี่ยเราจะอัพดีไม่ดีนะครับแล้วก็อันไหนได้ใช้บ่อยนะฮะนี่เป็นความเห็นส่วนตัวความถนัดส่วนตัวนะครับเนาะก็ปืนนะครับนะมันจะมีทั้งหมดนะครับก็คือมีทั้งไฟน้ำแข็งสายฟ้าพิษเลือด กี่กระบอกวะ ห้าป่ะเออนั่นแหละนะครับมันก็จะมีที่คล้ายๆกันก็คือมี chain ไฟกับ spread effect นะครับนะเห็นไหมอ่าไฟมี spread effect น้ำแข็งมี spread effect เห็นไหม อ่าแล้วก็อย่างปืนพิษก็มี chain ไฟเห็นกันเห็นไหมแล้วก็ spread effect อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอ่อ เดี๋ยวไปยิงตัวไหนดีนะ เดี๋ยวผมจะเอาปืนเลือดไปยิงนะครับไอตัวนี้นะเดี๋ยวจะเริ่มที่ ปืนที่บวก damage เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าใช้ยากที่สุดนะครับคือ ปืน boost damage นะฮะ boost damage เนี่ยจะเหมือนปืนปกตินะครับของกระบอกอื่นนะครับมีเฉพาะไอ้ปืนเลือดเนี่ยที่มันจะชื่อว่า boost damage นะครับเพราะว่ามันแรงสุด นะครับบวก damage บวกพลังโจมตีกายภาพเยอะสุดนะครับ ผมทำให้ดูมัน นี่คือปืน boost damage นะครับหรือปืนปกติเนี่ย ของปืนชนิดอื่นนะ คุณเห็นยัง ดูไม่ทันดูไม่ทันดูไม่ทันดูอีกรอบหนึ่ง ว่าไอ้ปืน ไอ้ปืนแบบธรรมดาหรือปืน boost damage ของเอ่อปืนเลื่อนเนี่ยมันจะยิงแบบนี้เนาะ แล้วคุณให้คุณดูให้สังเกตตรงปริมาณสถานะนะครับ อ่ะ ข้อนี้คือมันแตกเลยมันยิงไวนะครับแต่สถานะมันได้แค่นี้ นะครับทีนี้ ถ้าเรานะครับ เปลี่ยนเป็นปืน chain ไฟนะครับ chain ไฟเนี่ยมันจะแบบยิงตึ๊ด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 แล้วก็ปึ้งนะครับเนาะ แต่ไอไอเรื่องเอ่อไอเรื่องแบบ stat พิเศษของตัวไอปืนเลือดนะมันจะต่างจากกระบอกอื่นนิดหน่อยนะครับแต่อย่าเพิ่งไปสนใจคลิปนี้จะพูดเรื่อง spread effect chain ไฟแล้วก็ปืนธรรมดานะครับ อันนี้ปืน chain ไฟมันจะตึ้งตึ้งแล้วก็ปึ้ง นะครับ ปืนฉีดน้ำอะ ปึ้งเห็นไหมมีนัดนี้ด้วยนะครับ บางคนเขาก็ใช้ ปืนอันนี้แหละนะครับในการ ยิงนะครับเพราะว่า ได้มาอะไรเงี้ยนะ ปึ้ง เห็นไหม ทีนี้มาดูปืน spread effect นะครับคือปืนที่ผมชอบที่สุดนะฮะ เหมาะกับเวลาเจอ monster หรือเจอคนแค่คนเดียวนะครับ แต่ถ้าคนบวกสหายเนี่ย มันจะเด้งนะครับเดี๋ยวยิงตัวเดียวให้ดูก่อน ไม่แน่เหมือนกันว่าไอ้นี่มันจะติดแล้วนะ มันจะติดฐานะแบบไหนบางทีมันก็หลบนะฮะปวดประสาท นะครับ แต่ว่าผมชอบฟาร์มมันเพราะว่ามันมีโอกาสได้สหาย คุณเห็นไหม เห็นไหม ปริมาณฐานะมันเยอะกว่าครับ มันก็ตามด้วยนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณไปลงไอโหมด Equinus ไอตัวหายตัวนะ มันจะไล่ตามหมดเลยนะครับ คุณจะว้าไปไหนก็วิ่งไล่ตามนะฮะ ออกมาทำไมวะ ทีนี้ นะครับปืน space เนี่ยปัญหามันจะมีอย่างหนึ่ง เวลาคุณเจอ มอนหลายตัวนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ ปืน space เนี่ยถ้ามีตัวเดียวเนี่ยยิงมันจะไล่ตามเลย แต่ว่าถ้ามีมอนหลายตัวเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวรออีพี่หนอนมันเรียก เรียกลูกมาก่อนมันกิ้งเล่นอีกมาเลย ดูนะครับ ตอนแรกถ้ามีตัวเดียวมันก็จะปกติใช่ไหม เดี๋ยวผมเล็งหนอนกัน โอเค ผมเล็งกันนะ นี่ผมเล็งหนอนแล้วนะ ดูเลยจ้ะ เห็นไหม เห็นไหม <laughs> ไม่ติดสักตัว นี่คือความ นะครับ จุดอ่อนของปืนสเปรย์มันเป็นอย่างนี้ครับ คือถ้ามันใช้หลายตัวมันจะไม่ work ถ้ามุมผมอะนะ อ่ะเผื่อบางคนไม่ได้ดูคลิป Equinus นะ มันเป็น มนุษย์หายตัวนะ ขอให้ผมยิงโดนแต่รอบแรกแล้วกัน ผมจะไม่ยิงตั้งแต่เปิดนะครับ แต่ว่าจะรอให้มันวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเพื่อให้มันหายตัวให้คุณดูก่อนนะครับ แล้วจะใช้ปืน space ยิง ซึ่งปืนชนิดอื่นมันจะไม่ตามอยู่แล้วนะครับ เนาะ แตะแตะมันกัน แตะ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  หายตัวรอบนึงกันดินะฮะโรบินยิงเล่นกัน ไปเร็ว เออเห็นไหมมาละ นี่สิงปืนไว นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นปะเวลามัน warp มันก็ตามครับ มันไม่ได้ตามได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าบางทีถ้ามัน warp นานเกินเนี่ย มันก็จะ เอฟเฟกต์มันก็จะหายไปแล้ว เหมือนกระสุนมันแบบว่าหมดสถานะมันนะครับ นะ ดังนั้นนะครับ การอัพปืนนะครับ การอัพปืนไม่รู้แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ แต่ผมชอบ Space Effect เพราะว่า ทั้งโหมด Guild War เนี่ย Guild War เนี่ยคุณจะเจอศัตรูแค่คนเดียวนะครับ สหายมันจะไม่โผล่มาให้ยิง แต่ arena เนี่ยมันจะโผล่มาสามตัว แต่พอดีแต่มันก็ยังยิงได้อะมันไม่ได้มอนเยอะขนาดนั้นนะครับ นะ ดังนั้นนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละท่านละกันว่าได้ปืนอะไรมานะครับเนาะ ปืน space ของเอ่อปืนเลือดเนี่ย ผมตอนแรกผมอัพเป็น boost damage ไว้เพราะว่า damage สูงสุดมันเยอะสุดไง เก้าสี่ห้า แล้ว boost damage แตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ แต่ว่าไอตัวเห็นไหมนี่มันน้อยกว่านิดนึงเลย เราก็คิดว่าอันนั้นดีกว่า เราก็เลยอัพไปซะ อัพไปซะใหญ่เจียเลือกไปซะใหญ่เจียสุดท้ายแบบเออรู้มารู้ทีหลังว่านี่มัน work กว่าก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเป็นปืน space นะครับ ดูอัพเต็มเลย บางคนโดนยิงใน arena ทีเดียวตายเลยนะ เพราะว่าผมอัพเต็มนะครับ แล้วก็มันก็เป็นปืนเลือดด้วยนะครับ ส่วนใครจะได้ไฟได้อะไรมานะครับ ก็ แล้วแต่แล้วกันนะครับ แต่ว่าก็ดูตามอุปกรณ์ตัวเองที่ใช้นะครับ แต่ว่าถ้าชอบแบบเมื่อกี้ก็ปืน Space Effect ส่วนไอ้อย่างเงี้ยที่มันเป็นธรรมดาก็คือ ก็คือยิงปืดยิงปืดอะนะฮะ อ๋อมีปืนปืนไอเนี้ยปืนสายฟ้านะครับ ที่มันต่างออกไปมันจะไม่ได้ชื่อปืน space นะครับ แต่ว่ามันเป็นปืนจุติตำนานนะครับ ไปยิงตัวอะไรดีวะ ยิงสกอร์เปียนแล้วกัน ยิงสกอร์เปียนเล่นนะครับ ซึ่งผมอยากได้ เอ็น ห้า มากเลยนะ แต่ว่า โหไม่ไหวแล้ว แค่นี้ก็จะทำไม่ทันอยู่แล้วนะครับ มันเป็นชื่อจุติตำนานนะครับ แต่มันคือปืนสเปซนั่นแหละ มาสิ เนี่ยไอตัวมันพูดอย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่ใช่ปืนสเปซมันจะไปยิงยังไงมันแบบมันไม่ง่ายนะครับ เพราะมันวิ่งไปมาเห็นไหมวิ่งอยู่นั่นน่ะ มันก็กระโดด ปับอย่างเงี้ย นะครับ นั่นแหละท่านผู้ชมนะฮะนี่คือประโยชน์ของปืนสเปซนะครับ ก็ลองเลือกดูเอานะครับ ว่าใช้กระบอกไหนนะจ๊ะนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ